เด็กจิ๋ววันนี้มีอะไรมาแนะนำคะ
มีของพี่ควายค่ะนี่ค่ะเป็นของเล่น
ตัวอะไรเอ่ย
เรื่องเออไม่รู้โฮม ของพี่ควายอันจริงค่ะ
เอ๊ะอันนี้อันนี้ไม่ต้องเปิดก่อนอันนี้ต้องเปิดก่อน ต้องให้มันไปอยู่ที่ขีดก่อนไม่ใช่ให้มันอยู่ที่วงกลม อ๋อนี่ไงนี่ไงเปิดแล้ว นี่ไง ก็ปุ่มวงกลมก็คือปิดแล้วปุ่มขีดขีดก็คือขีดก็คือเปิด
อืมมีไฟแล้วก็ตีไหมเหรอ
มีต้องเปิด อันอันนี้คือเปิดอันนี้คือปิด
อืม
ส่วนอันนี้เป็นอย่างนี้
ไม่ใช่ต้องกดตรงนี้ นี่ต้องกดต้องกดตรงข้างหลังนี้
การ์ตูนเรื่องอะไรเด็กจิ๋วเนี่ย
เรื่องโฮมค่ะ
ต้องหมุนโอเคปล่อยแล้วดูพี่มันมันจะสั่นสั่นนิดนึง สั่นอันนี้นี่ไง มันจะวิ่ง อ่าแล้วตัวนี้ล่ะ มันต้องกดตรงนี้
ไหนขอลองกดด้วย
อืมกดแล้วขยับแขนนะครับ
กดแล้วขยับแขนเอ้ยได้ผล
นี่มันครบทุกตัวยังครับพี่ไอ
ยังไม่ครบทุกตัว เหลืออีกสามตัวก็ครบ
อืม
อย่างนี้นะคะเล่นอย่างนี้ค่ะ
มันทำอะไรคะ
มันมันก็เป็น
อันนี้ก็ถอยหลังนะคะแล้วก็วู้ ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็กดอย่างนี้ค่ะ
อืม
อย่างนี้นะคะส่วนอันนี้ก็ไขลางข้างหลังค่ะแล้วมันก็
ต้องหมุนเยอะๆมันถึงจะสั่นเยอะ
อย่างนี้นะคะ
อืม
อย่างนี้ค่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย